นี่คือสิ่งที่พนักงานประจำส่วนใหญ่ทำกันจนเป็นนิสัย ซึ่งวันนี้ผมมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังครับ ก็คือผมเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานมาหลายที่เนาะ ไปทำงานมาหลายที่ผมพบผู้ชายคนหนึ่งเขาทำงานมานานมากนะ ผมไปถามเขาว่า พี่ทำงานมากี่ปีแล้ว พี่เขาตอบผมมาว่าเขาทำงานมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว คุณนึกดู ยี่สิบเจ็ด ปีนี่ผมยังไม่ได้เกิดเลยนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการที่คุณไม่กล้าออกจาก comfort zone comfort zone คืออะไร comfort zone ก็คือ การที่คุณมีความเชื่อเล็กๆน้อยๆว่าคุณทำสิ่งนั้นไม่ได้ คุณก็เลยไม่กล้าออกไปทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งวันนี้ผมมีสองเทคนิคที่จะช่วยให้คุณมีความกล้าที่จะออกจาก comfort zone มากขึ้นนะข้อแรกเลยก็คือการที่เราทำสิ่งเดิมด้วยวิธีใหม่ๆครับ ก็อย่างเช่น ตอนที่คุณแปรงฟันอยู่เนี่ย คุณถนัดแปรงแต่ด้านนอกใช่ไหม ทีนี้ให้คุณลองเปลี่ยนมาแปรงด้านในบ้าง แปรงด้านใน คุณ <laughs> เมื่อคุณแปรงด้านในแล้ว คุณจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณก็ทำได้เหมือนกัน เออ คุณก็ทำสิ่งใหม่ๆได้ แค่นี้ก็เป็นการฝึกความกล้าของคุณแล้ว ข้อที่สองเลยก็คือ ให้คุณรับงานที่มันยากขึ้นอีกนิดนะครับ หรือว่าให้คุณมีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งงานที่มันยากนะครับ จะทำให้คุณบีบบังคับตัวเองให้พัฒนานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องบาสุนะครับ